นี่พี่เห็นแกงเขียวหวานแล้วพี่ก็นึกถึงแกงเขียวหวานอินเดียที่มันไม่อร่อย
อืม อ๋อ
แกงเขียวเค็มอ่ะ
แกงเขียวหวานที่มันไม่หวาน
สรุปแกงเขียวหวานเป็นแกงที่แบบหวานและสีเขียว
<chuckles>
ใช่แกงเขียวหวานคือแกงสีเขียวรสหวาน
ไม
ที่มันไม่ห่วาน
ผมตอบในสมองเบลอร์แล้วมันผิดอ่ะเขาบอกว่าเป็นแบบเผ็ดเค็มแล้วก็
ไม่มันก็ต้องหวานแกงเขียวหวานมันต้องหวาน
เออ มันหวาน แกงเขียวหวานมันต้องหวาน
มันก็แกงเขียวหวานมันทำทำแกงเขียวหวานไม่หวานแล้วจะทำทำไมคือแกงเขียวหวานอะถ้ามันไม่หวานแล้วจะ
หวานเผ็ด
โอ๊ยหิว
มีชื่อหวานเข้ามาในชื่อทำไมหวานเย็น
อ่ะผม search Google
หวานเย็นก็หวานมันหวานก็หวาน
เออ
หวานใจก็หวานเพราะฉะนั้นแกงเขียวหวานมันก็ต้องหวานไม่งั้นอะถ้ามันไม่ใช่หวานอะแกงเขียวเผ็ด
เออ
แกงเขียวเค็ม
อ่ะ
เออ แกงเขียว
ใช่ มันก็ต้องเป็น
อืม
เค็ม
เค็มสิ
ใช่ไหมอืมแกง
นี่ผม Google ละเขียวส่วนหวานหมายถึงสีเขียว
แกงเขียวหวาน
หมายถึง
ที่สีหวานละมุนไม่ได้หมายถึงรสชาติหวานและมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศรสเผ็ดเค็มมัน
ไม่ สีเขียวมันมีรสชาติเหรอไม่มีสิ่งที่มีรสชาติคือรสชาติแต่ว่ารสชาติอะมันต้องเป็นรสชาติที่ตัวแกงสีเขียวหวานละมุนอะไรโอ้โห
สีเขียวไม่มี
แน่
จิตปรุงแต่งเพ้อเจ้อ
คุณฝนส้มบอกว่า
เลอะเทอะอืมอันนี้คือแบบว่าเขาไอ้นี่กัน
เอาแต่แกงเขียวหวานมันมันเผ็ดกับเค็มเฉยๆมันไม่เห็นมีหวานเลยอะ
ไม่มันหวานแกงเขียวหวานมันหวาน
คุณไปกินเจ้าไหน
ผมกินทุกเจ้าเลยมันหวานเจ้าไหนไม่หวานไม่อร่อยไม่ใช่แกงเขียวหวาน
อือฮึ
อ้าว
อืม
เอาคุณในคอมเมนต์ดูเลย search Google แล้ว search แกงเขียวหวานคืออะไรอย่าง
ฝาก
ไม่
เงี้ย
เฝ้าหน่อย
ไม่คุณ
เออ
นะพี่แขว หนูไปเติมเหล้าแป๊บ
คุณ คุณไม่เคยได้ยินเหรอว่าข้อมูลใน Google มันเชื่อถือในทันทีไม่ได้
มันว่ะ เดี๋ยวมาไปเติมเหล้าก่อน
เอา
มันไม่ใช่ information มัน
เนี่ยอาจารย์โดน
just a data
เอสเอ็ม พีหลอกแล้วอะ
just a data not information you know อืม
หวานมากเอา
ผมสั่งแกงเขียวหวานมากินเลยดีไหม
ช่วยสู้ ๆ นะสู้ ๆ
ถ้าแกงเขียวหวานแบบสั่งแรนดอมตามร้านอะไรสักร้านหนึ่งถ้ามันหวานอ่ะแสดงว่ามันหวาน
หวานหวานของคุณหวานแค่ไหนอะ
ก็หวานน่ะคุณคุณจะถามว่าหวานแค่ไหนได้ไงคุณคุณเอาคุณเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดแล้วแบบมันจะขึ้นว่าแบบ
เทอร์โมมิเตอร์
หวานมากเหรอ
เทอร์โมมิเตอร์
ไม่ มันมันมันคือหวานในความรู้สึกไงเพราะฉะนั้นอ่ะแกงเขียวหวานมันต้องมีรส
เทอร์โมมิเตอร์วัดอะไรอาจารย์
รู้สึกหวาน
เทอร์โมมิเตอร์วัดความหวาน
อืม
ผมผมเชื่อช่องแชทเปิดโพลตรงไหนวะ
อืม
ถาเปิดโพลนี่แกงเขียวหวานหวานหรือเปล่า
โพอะไร ซ้ายหรือขวา
ไม่ใช่โว้ยผมตอบเกีย
หวาน
เออ
โอ้แล้วแล้วใครกดหวานวะใครกดหวานนำวะ
เอ้า เอ้าก็ถูกแล้วก็เป็นหวาน
มันไม่หวาน
ไม่แกงเขียวหวานต้องเอ้าเอ้าแล้วโอ้โหดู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 คุณดูคุณดูคุณดูตัวอย่างนะคุณดูตัวอย่างของของลูกสาวที่แบบว่า
เฮ้ย
ถูก
หักหลังพ่อตัวเองนะคุณดูตรงนั้นนะแกงเขียวหวานต้องเค็ม
เอาว่ะ
<coughs> แกงแกงแกงเขียวหวานต้องเค็มนี่กำลังแบบเลียนแบบเสียงลูกอยู่แกงเขียวหวานต้องเค็ม
ขออีกรอบ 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 ขออีกรอบ
แกงแกงเขียวหวานต้องเค็ม เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนไหมอืม
เนี่ยยังมีคนบอกเลยป้าป้าต้องยอมรับความจริงนะป้า
ไม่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 ยอมไม่ยอม
เห็นนะป้า
ต่อให้สูตรดั้งเดิมหรือหรือ Google มาบอกว่ามันต้องเค็มเผ็ดอ่ะผมก็จะ assume ว่าเขา taste ไม่ดี มันต้องหวาน
<laughs>
อืม
เขาอยู่ดีๆกับผมไม่ได้เว้ยเขาจะตีกับผมตลอดเว้ย
นี่นี่นี่คุณ
ไม่ไม่จะเป็นใครมาผมจะตีหมดเลยใครบอกแกงเขียวหวานไม่หวานเนี่ยปกติผมไม่ตีลูกนะแต่ลูกบอกเค็มเผ็ดปุ๊บผมตีลูกเลย เห็นไหม
ลาก่อนไปโล
ตีลูกเลย อืมผมชอบอะไรหวานหวาน
นี่เราเรา เราจะเสนอทางออกให้พวกคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไปกินแกงเขียวหวานกับจานชัยนะ คุณก็กินแกงเขียวหวานหวาน ๆ แล้วคุณก็เอาพริกน้ำปลาราดถ้วยตัวเอง ไป
ใช่ คุณพวกคุณต้องยอมผมดิ ถูกแล้ว ไม่มี
ก็กูไม่ยอมอาจารย์
เข้าใจเกิน
กินแล้ว คุณเจไก่แกงเขียวหวานนี่หวานไหมอืม
แต่ว่า
หวานดิ
ใช่ไหม You are my homie
ส่งก็เป็นโฮมี่ ส่งก็เป็นโฮมี่
มามูมูหน่อยมามูมูสักสามสี่ห้าทีมาไม่มูมูมูอืม
มันไม่อุ่นอะ
โอ้โหมันนิ่งแล้วถาเข็มเผ็ดชนะแล้วถา
อะไรอะ
ไม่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 ก็โพลก็เนี่ยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั้นน่ะผมไม่ไปกินข้าวกับพวกคุณละ ผมผมจะไปกินข้าวกับสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ใช่
ว่า
ใช่ผมไม่กินข้าวกับพวกคุณอ่ะ
โอ้แต่ผมจะว่าจะเลี้ยงแกงเขียวหวานห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ไม่ไปไปเหอะไปไปไหนก็ไปเลยไป <chuckles> ไปผมจะกินข้าวกับสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของผม เขาเป็น safe zone ของผมห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ safe zone
เนอะ
เนี่ยผมไปกินข้าวกับเซไกดีกว่า
เนอะ
ใช่
เฮ้ย
อืม
เนี่ยอะสรุปแล้วนะ
ใช่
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 เข็มเพนเข็มเผ็ด
เข็มเพน <laughs>
เย่ชนะจานโว้ย
ผมยอมแพ้แต่ผมไม่ยอมรับ
แล้วมัน แล้วมันจะตั้งชื่อพวกแกงเขียวหวานทำไมทำไมไม่แกงเขียวเค็มเผ็ดไป
น่าจะต้อง
อาเนี่ยเห็นไหม
เลยอ่ะ
เขาเปิดแล้ว
ใช่ไหม
เขาเปิดแล้วกูเกิล
อันนะ อันนะ
เออ
กูเกิล เมื่อกี้กูเกิลว่าไง?
เขาบอกว่าเขียวหวานมันมาจากสีเขียวที่ดูเหมือนโทนหวานคุณงงปะ
เขียวทนหวานอะเขียวทน
งง
หวาน
หวาน
อะไร
เขียว
อ๋อแล้วแล้วถ้าบางร้านแม่งทำมาเขียวไม่หวานอ่ะแบบเป็นเขียวทึมเขียวแบบขุ่นๆเงี้ย
แบบเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ
ก็ยังยังจะแบบมาเหมาเรียกว่าแกงเขียวหวานอ่ะมันไม่ถูก
อ่ะ
เออ
ถาผมเหนื่อยว่ะ ละตั้งสู้เขาไม่สู้แล้วจบแล้วครับ
เหนื่อยจะสู้แล้วตื่นมาก็สู้แล้วทุกเช้า
ชนะแล้วอะไรก็ได้
ไม่เป็นไรผมผมยอมแพ้แต่ผมไม่ยอมรับแค่นั้นเอง
นี่ไง